ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ธารานะครับไปชมแปลงที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่จังหวัดสระแก้วนะครับนี่ธาราข้ามสะพานไปเนี่ยก็เป็นจังหวัดสระแก้วแล้วนะครับก่อนสะพานก่อนข้ามสะพานก็เป็นจังหวัดปราจีนนะครับอำเภอกบินบุรีนะครับอำเภอกบินนี้จะติดต่อกับอำเภอเมืองนะครับตำบลศาลาลำดวนนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้ก็ เราต้องเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่ามาจากกบินนะครับมาจากกรุงเทพนะครับต้องเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับตรงนี้นะฮะจากตรงนี้ไป อำเภอเมืองสระแก้วก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับเป็นถนนสุวรรณศรนะฮะถนนถนนสุวรรณศรนี้ก็เป็นถนนที่ใช้สัญจรจากจังหวัดนครนายกนะครับไปด่านอาดานอารันนะครับอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับหรือว่าด่านปอยเปตนะครับ จากตรงนี้เข้าไปนะครับก็ประมาณสองร้อยเมตรนะฮะก็ถึงที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ เดี๋ยวถ้าเราตัดไปที่ พื้นที่เลยไม่ตัดดีกว่าครับสองร้อยเมตรเองนะฮะตรงนี้นะครับ ทางเข้ามานะครับก็เป็นทาง ลาดยางนะครับตรงนี้นะครับ สองร้อยเมตรนะครับก็จะมีห้องพักห้องเช่านะครับด้านขวามือตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะฮะแปดไร่สามงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับนะครับผ่านหอห้องพักห้องเช่าตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ บ้านใหม่สระแก้วสิบเจ็ดกิโลนะครับตรงนี้ก็เข้าไปได้นะครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวธาราพาไปชมพื้นที่จริงเลยนะครับ ครับตอนนี้ธาราก็ลงมายืนตรงพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงที่หลักหมุดนะครับก็เป็น เสานะครับตรงนี้นะฮะที่มี มาร์กไว้ให้นะครับก็คือเสา ตรงนี้นะฮะยาวลงไปนะครับลักษณะเป็นเหมือนรูปโฉนดนะฮะ เดี๋ยวธาราให้ดูรูปโฉนดนะครับ อันนี้จะ หน้ากว้างประมาณแปดสิบเมตรนะครับตรงนี้นะฮะ หน้ากว้างประมาณแปดสิบเมตรนะครับแล้วก็ ยาวลงไปลักษณะเป็นรูป สี่เหลี่ยมเกือบผืนผ้าเลยนะครับตัดแค่ถนนนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวธาราให้ให้ดู รูปโฉนดนะครับ เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนนะครับชมรูปโฉนดก่อนค่อยไปทัวร์ พื้นสภาพดูสภาพแวดล้อมพื้นที่จริงนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับรูปโฉนดนะฮะ อ่าอันนี้คือรูปโฉนดแต่แต่ถ้าถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ นะครับธารายืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับก็กว้างประมาณแปดสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวลงไปประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปชม ภายในแปลงกันนะครับ ตรงนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็ถมถ้าถมนะครับก็เกือบแปดสิบเซนนะครับตรงนี้นะฮะแต่ว่าจะมีพื้นที่ที่ถมแล้วนะครับ จาก จุดนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ก็เปิดเป็น ร้านอาชีพนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับทางเจ้าของที่นะครับไม่ได้เปิดกิจการแล้วนะครับ ก็จะเป็นสวนยูคานะครับ บริเวณฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะถมเรียบร้อยนะฮะ ถมประมาณประมาณหนึ่งไร่นะฮะตรงนี้นะครับ ถมประมาณหนึ่งไร่นะครับ นี่ก็จะมี ร้านขายของนะครับตรงนี้สามารถเปิดเป็นร้านขายของได้นะครับก็มี นะครับ พี่น้องที่สัญจรไปมานะครับตรงนี้ก็เข้าชุมชนเข้าไปหมู่บ้านนะครับก็ มา แวะทานข้าวกันนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับพิกัดนะครับตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะครับตรงนี้ นะครับห่างจากชลบุรีก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ ขายยกแปลงเลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับด้านหน้านี่ถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับถนนสุวรรณศรก็มี โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ และก็ไม่ไกลจากถนนสุวรรณศรมากนะครับตรงนี้นะครับในพื้นที่นะครับก็จะมีบ่อหนึ่งลูกนะครับ บ่อนี้ก็ประมาณหนึ่งงานนะครับตรงนี้นะครับก็ขุดขึ้นมาถมบริเวณ ตรงนี้นะครับที่ทำเป็น คาแคร์นะครับ แล้วก็ท้ายแปลงนะครับก็จะมีหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยวธาราพาไปชม นะครับ พื้นที่ เหลือไว้ให้ทำการเกษตรนะครับก็ ประมาณเกือบ สามไร่น่าจะได้นะครับตรงนี้ส่วน ที่เหลือก็จะเป็นสวนยูคานะครับ ซึ่งก็ ต้องการขายยกแปลงเลยนะฮะตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เหมาะพัฒนาต่อนะครับเป็นคาแคร์แล้วก็เป็นร้านอาหาร นะฮะได้นะครับ ทำเป็นบ้านจัดสรรยังได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับเพราะว่าโซนนี้นะครับพนักงานเยอะเหมือนกันนะครับ จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมบ่อทองก็ประมาณห้ากิโลเองนะฮะตรงนี้ นะครับเป็นเส้นทางหลักนะครับในการเดินทาง นะครับผ่านไปกระบินนะครับ อันนี้ก็มีบ่อหนึ่งลูกนะครับบ่อนี้เป็นบ่อเก่าแล้วนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นบ่อหนึ่งลูกนะฮะ นะฮะรูปรูปโฉนดนะครับ โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นะครับนสสี่จนะครับ เนี่ยนะครับสุดตรงทิวยูคานี่แหละครับ เนี่ยครับก็สุดตรงสวนมะม่วงหิมพานต์ตรงนี้นะครับ ที่เรามองเห็นยูคาเนี่ยฮะก็ ไปสุดแค่ตรงนี้นะครับ ยูคานี่ก็เพิ่งตัดขายนะครับ ตรงนี้ เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับเพราะว่า ถนนนะฮะก็เป็นถนนลาดยางนะครับติดลาดยางนะครับแต่ตอนนี้สภาพถนนลาดยางบริเวณที่จะเข้ามาก็มีหลุมเล็กน้อยนะฮะ ก็ไม่นานนะครับทาง องค์การบริหารส่วนส่วนจังหวัดนะครับก็จะมาปรับปรุงนะครับ นี่เป็นสภาพแวดล้อมนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้ นะครับตอนนี้ธาราก็ยืนอยู่ตรงบริเวณกลางแปลงนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นต้นประดู่นะฮะเนี่ย ประดู่ต้นนี้ก็อายุประมาณ ประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปีนะฮะ ต้นเล็กๆนะครับตรงนี้นี่นี่ ก็มีประดู่หลายต้นนะครับตรงนี้ ประมาณสามต้น ประดู่เล็กๆนะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็เหมาะนะครับเปิด กิจการต่อได้เลยนะครับเป็นคาแคร์นะครับเป็นห้องพักห้องเช่าก็ได้นะครับตรงนี้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็น เขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ใช่นิเขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับเป็นนิคมอ่าเป็นโรงงานที่ขึ้น นะครับที่สร้างขึ้นตาม ถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับตรงนี้ นะครับมีหลายโรงงานทีเดียวนะครับ และก็ทำเป็นบ้านจัดสรรขายได้นะฮะตรงนี้นะฮะ บ่อนี้น่าจะเลี้ยงปลาไว้เยอะทีเดียวนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราสังหาปราจีน พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ธารามิตรภาพนักลงทุนนะครับ เข้าชมแปลงที่ต้องการที่จะขายนะครับ เนื้อที่แปดไร่หนึ่งงาน ไม่ใช่นะฮะขออภัยนะครับแปดสาม แปดไร่สามงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับตามโฉนดนะครับ พิกัดตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ราคาขายนะครับไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ แปลงนี้ก็มาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรงนะฮะ ธาราเป็นสื่อกลางนะครับที่จะนำเสนอให้กับ เพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมนะครับได้รับชมสภาพแวดล้อมก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับเข้ามาชมพื้นที่จริงนะครับ ธาราสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องธาราเรียลเอสเตทนะครับหรือว่าธาราสังหาปราจีนนี่แหละครับ ขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆที่อยู่ในพื้นที่พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับวันวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเป็นวันแรงงานนะครับ ก็ พี่ๆอยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านเดินทางมาไม่ได้เพราะว่าสายการบิน หลายไฟล์นะครับที่ปิดนะครับ ทำให้ไม่สามารถ เดินทางมาได้นะครับตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดเช่นกันนะครับแต่ว่ามันเริ่มซาซาลงแล้วนะครับแต่เราอย่าประมาทนะครับเราต้อง เราต้อง ดำเนินชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าโควิดนะครับสิบเก้าเนี่ยนะครับยังไม่มียาไม่ใช่ยังไม่มีวัคซีนนะครับแต่ยารักษาเนี่ยก็รักษากันไปนะครับแต่ว่ามันแพร่เชื้อแพร่กระจายได้เร็วมากนะครับถ้าเราไม่ประมาทนะฮะเชื่อฟังตามคำสั่ง คำ แนะนำของสาธารณสุขนะครับเราก็จะปลอดภัยนะครับผมตรงนี้ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ